ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาปีนเขานะคะ ดูจากแอดเตอร์แล้วสภาพน่าจะยัง ไหวอยู่ใช่ไหม
ไหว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 
ฮะ วันนี้เราก็มากันสี่คนนะคะมีคุณพ่อ แอดเตอร์แล้วก็น้องชายนะคะ เดินขึ้นมาได้สักพักแล้ววันนี้เราจะมาหาน้องวัวนะคะ เราจะมาหา
ตามหาวัว ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
วัว ใช่ ภารกิจนี้คือลุ้นมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าจะหาวัวเจอจากตรงไหนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปสำรวจป่า เดินรอบเขาแบบโอ้โหหลายลูกเลย เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะ อุ้ยปูนางฟ้า อุ้ยปูนางฟ้าทุกคน โอ้ ว้าว ปูนางฟ้านะคะทุกคน ดู
จับให้ดูนะ
นี่ไง ปูนางฟ้าอ้าย อุ้ยแน่นมากเลยอ่ะ หนีบไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ หนีบสิว้ายดูสิ ปูนางฟ้า
โอเคเราจะปล่อยเข้าที่เดิมนะ
ใช่เราจะปล่อยเขาที่เดิมเพราะว่าเป็นตัวเมียนะเห็นไหมแบบนี้เป็นตัวเมีย
อ่าฮะ
เราจะปล่อยเขาที่เดิมนะคะทุกคน จะมาให้ดูว่าปูนางฟ้าจะอยู่แบบนี้
อ่า
ตามนี้เลย อ่ะตัวเองตัวเองเข้าไปนะไปเลย สิไปแล้ว ไปหนีบมือซะหน่อย <laughs> ไปกัน เนี่ยไม่รู้เป็นผลอะไร มันน่ากินมากเลยอะ
ดีบ้างให้กันก็
เต็มต้นเลยนะตัวเห็นไหม
ดูดูข้างใน
สินเสีย
มันเป็นเครือเดี๋ยวดูข้างในนะอุ้ยแข็งนะ แข็งนะแอบแข็ง เอ้ย เดินเข้าปากว่าฉันโอ้ย เนี่ย
อืม หอมไหม
หอมเฮ้ย ดมดู
อืม ขึ้นข้าว
เออ
หมาอย่าง
ๆน่าจะกินไม่ได้เนาะเราไม่เคยกิน
เราไม่เคยกินเราไม่กินนะ
เอาไปอย่าไปอย่าไปเสี่ยงเลยว่า
อืม
มันเป็นเครือแต่ว่าเต็มต้นเลยดกมาก
อ่ะ
อ่าหลุมระเบิดระเบิดสมัยเกิดสงคราม
โอ้หลุมระเบิดอู้ใหญ่มาก
เออเขา เขาเขาทิ้งระเบิดลงมา
อ๋อ
ปืนใหญ่ สมัยคอมมิวนิสต์
อ๋อ
ตรงนั้นนั่นอันคอมมิวนิสต์เยอะแถวเขตนี้น่ะเป็นพวกคอมมิวนิสต์พวก สังคมนิยมทั้งหมดเลยื
อ ม
เออมามาอาศัยอยู่ตรงนี้นะเขาอาศัย ถ้ำอยู่ตรงโน้นบางถ้ำอยู่อยู่ภูไม่หาวนะเป็น เป็นถ้ำพยาบาลเป็นที่พักอาศัย
อ๋อ
แล้วก็ เขามาทิ้งระเบิดลงมา
ก็เลยเกิดเป็นหลุมนี้
เออเป็นหลุมบ่อระเบิดทิ้งระเบิด
เป็นบ่อนี้
เออ
ค่ะตอนนี้เรามาเจอ เถียงเก่านะ
เถียงหน้ามา
พังหมดแล้ว พังหมดแล้วตอนเด็กๆตอนเด็กๆแอดเคยมาหาวัวกับคุณแม่ก็มาเถียงนี้แหละค่ะแต่ตอนนี้มัน ทรุดตัวพัง
พังแล้วไม่มีใครมาซ่อมแซม
อืม
โอ้โห
ว้าวทุกคนว้าวมากภูเขาบอกเลยนะเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ตรงกลาง
เป็น
ฝั่งนู้นก็ภูเขา
แหลมขึ้นมาเนาะ
เออ พวกแกมันก็กลางเลย
ใช่ ฝั่งนี้ก็ภูเขาดูสิ โอ้โหสูดกลิ่นธรรมชาตินะทุกคน อืม โอ้
โอ้โหเย็นมากเลย
เราอยู่ตรงปลายยอดสุดของภูเขา นี่
อือหือ
ฝั่งนี้ก็ภูเขาภูเขารอบหมดเลยดูดูสิ ดู
เนี่ยตรงนี้เป็นแหลมขึ้นมานะ
อืมเป็นแหลมขึ้นมาอย่างนี้นะชุบขึ้นมาอย่างนี้เลย
แล้วก็เป็นเนี่ยมีร่องรอยการเขี่ยหาเห็ดเผาะด้วย
ใช่เนี่ยคือป่าเห็ดนะทั้งหมดเลย เดี๋ยวดู ดูมาดูฝั่งนี้โอ้โอ้ โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ ที่เนี่ยนะเอ็ดไม่ได้ขึ้นมาเป็นสิบปีเลยนะ
เฮ้ย
จริงตั้งแต่ สมัยมปลายเอ้ยมต้นสมัยมต้นมหนึ่งมสองมสาม
อ่าฮะ
จน น้องสี่ห้าหกแล้วก็เรียน ต่อมหาลัย ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่แล้วก็ทำงานอีก
อ่าฮะ
สี่ปีสิบเอ็ดปี สิบเอ็ด
นานมากแล้วนะ
นานมากไม่ได้มาที่นี่เลย
โอ้โหฝั่งนี้ก็เป็น
ภูเขาทั้งหมดเลยตัว
นี่นะ สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นที่รับลมแบบ
ใช่เย็นเย็นเย็น
ตลอดเลยนะเย็นมากนี่
อะไรอ่ะ เห็ดเพาะเหรอ
เออ
เอ้า พี่ทำไมตัวเห็นน่ะ
เหลือตา
อุ้ย เราได้เห็นแล้วหนึ่งดอก ทุกคน อันนี้คือเรามาหาวัวนะคะเราไม่ได้มาหาเห็ดเราก็เลยไม่ค่อยได้หาเห็ดนะ
อือฮึ
นี่ ไกด์นำก็คือคุณพ่อนะคะ
อ่า
คุณพ่อบอก คุณพ่อคะ
นะ
ฝั่งเนี้ยเป็นภูอะไรนะ
ภูตากมอง
ภูตากมอง
ข้ามภูตากมองว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเราบ้านกกตูม
อ๋อข้ามภูตากมองเป็นหมู่บ้านเราส่วนฝั่งนี้
โหเย็นมาก
ดูดูฝั่งนี้ซูมไปดูซูมไปดูภูเขาแหลมเห็นไหม ซูมไปดูซูมไปดู
อ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นโคกแมงครับที่เราขี่รถขึ้นไป
โอ้ไกลมาก
นู่นแล้วก็ ต้องขี่ไปนู่นมาถึงจนมาถึงจุดนี้
อ่าฮะ
นี่คือโคกแมงครับตัวซูมเข้าไปตรงนี้เห็นไหม
ตัวแหลมๆอ่ะ
ใช่
โน่นนะฮะ
คิดดูว่าเรา
นู่นนะ
<laughs> คิดดูว่าเราป่วงแค่ไหน
ข้าม ข้ามข้ามเขาลูกนี้ลงไปก็เป็นอำเภออะไรนะ อะไร
เตางอยเหรอคะ
มันไม่ใช่ตะวันอยู่ฝั่ง นาแกแล้วก็อะไรนะ ผ่านนาแกมา โคกศรีสุพรรณเออโคกศรีสุพรรณ
โอ้โคกศรีสุพรรณ นานาแกโคกศรีสุพรรณอยู่ฝั่งนี้
ลง อยู่ฝั่งนี้ลงไป
อ๋อ
เตางอยอยู่ฝั่งนู้น
ข้ามเขาเออตะวันฝั่งนู้น
อืมโอ้แต่ถ้าอยากเดินป่านะคะคือมากับแอดเตอร์กับแอดวิวได้เลยบอกเลยว่าถ้าไม่ชอบไม่รักในการเดินป่าจริงๆไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเหนื่อยมากเราไปแบบภูเขาหลายลูกมากนะคะเราไปทั่วหมดเลย
อ่าฮะ
<laughs> ตอนนี้
โอเคนะตอนนี้ขอพักก่อนนะฮะ
พักก่อนพักก่อนเป็นยังไงบ้างคุณพ่อ
โอ้โหหิวใจมากนะครับ
เมื่อยบ่
ไม่เหนื่อย
เย็นสบาย
เนี่ยเมื่อยแห้งบ่
เหนื่อยเหนื่อยละเมื่อยเมื่อยละเมื่อยละ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่นะ
หกสิบหกปี
โอ้โห
หกสิบหกปี ยังแข็งแรงอยู่เอสเตอร์นะหอบแทบตาย ไหนได้ทำยังไงนะ
โอเค
โอเค
ปวดนสู
อันฟังว่า
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการการหาวัวกันนะคะ เราจะใช้เสียงในการเรียกนะคะเรียกแบบนี้เลย
ต้องเป็นเจ้าของวัวนะ
เวลา อ่าใช่วัวจะจำเสียงเจ้าของได้แล้วก็จะขานรับนะคะ
หารับไว้ยังไง
มอ
อ๋อ
แล้วตัวคิดว่าจะขันรับว่าไง ฮะ
เฮ้อ
ขาเฮ้อนี่แล่นเลยไหน
คนคน
อืม
อันได้ยินเสียงก็ลงง้อประมา
โอ้ เรามาเจอชาวบ้านนะคะ
เฮ็ดอะไร
เห็ดไข่
ไม่ใช่
ป้าพุ่นน่ะ สวยแท้ นี่เห็ดไข่นะคะ
โคกเงี้ยมาโคกเงี้ย
อืม
ให้ขึ้นไป
เพิ่นได้เห็ดอยู่เด้แต่เฮาบ่ได้สักดอกเลย <laughs> ว่า
ถ้าบริมาทางโคกเงี้ยนะ
อืม
โอ้ยจำได้เลยเนี่ย
ค่ะตอนนี้เรามาถึงป่าเขาเรียกว่ามะพร้าวป่าใช่ไหมเต๋อ ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะคะ เอฟ ซี เนี่ย แต่มันเหมือนต้นมะพร้าวมากดู นี่สวยมากเลยค่ะ ว้าวนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็น
ฝักมันเหรอ
อ่า แต่มันหล่นแล้วนะ
โอ้หล่นแล้วโอ้หล่นจนเบาจนนั้นแล้วทุกคน น่าจะเป็นดอกไม่ดอกก็ฝักนะ อุ้ย เธอ เธอ ตัว อันนี้มันเป็นลูกด้วย
นี่เหรอ
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเป็นลูกอ่ะ
เฮ้ย สวยมากเลย
อุ้ยดูทุกคน
โอ้โหกินได้ไหม
ไม่รู้ไม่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 เด็ดนะสวยมาก
อ่าติโต
สวยจริงๆนะทุกคน
โอ้อยู่แถวนี้มีเยอะ
ฮะ เจอแล้วนะคะ เจอวัว แต่ไม่รู้วัวใคร ทุกคน
ดูเอาเหรอ เหรอ
เฮ้ยใช่วัวเราหรือเปล่า งัวเห่าป่ะเฮ้ย
โอ้โห
ใช่วัวเราไหม
จับมีหูเบี้ยวได้เลยนะ
ใช่ไหม
ไปถ่ายแล้วทุกคน
ใช่วัวเราใช่ไหม
เออเออเออ
หุย อุ้ยใช่ทุกคนใช่วัวเราแล้วเราเจอวัวแล้ว อ๋อเราเจอน้องวัวแล้ว โอ้ เหนื่อยมาก
นี่นะโอ้โห
โอ้เราเจอแล้วทุกคน เราทำสำเร็จเย้
อืม
มามามา มานี่มานี่
แมงเลือด แมงเลือดลายขนาด
นี่ เออเอ เออ นี่ เราเจอแล้ววัวเรา
นี่จำเสียงได้นะ พ่อดีใจไหมครับ
โอ้ดีใจดีใจ
เออดีใจ
นี่นะฝูงวัวของคุณพ่ออืม
ว่าไม่เห็น
อย่างแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกตัวนะครับ
มาจากสมัสวย
นี่นะ
รู้สึกมีแรงกดดัน นั่งกินข้าวแล้วเจอแรงกดดัน โอ้ยสู้หน่อยกินไม่ได้เราเข่าไปมั่งไม่ก็อึ
เออแต่ยังเอามาตอด
อุ
ไปเอาไว้
้ยไปกินที่ใหม่นะกินนี่ไม่ได้นะ
ถ้าเป็นน้ำบ่อยที่นี่นะ
โอ้เป็นน้ำบ่อ โอ้นี่ไงเป็นน้ำบ่อนะ เนี่ยใส แจ๋วเลยค่ะ เอฟ ซี
เออมาลงแล้ว
อืม
พูดมากหรอ
เจ้าลูฟี่ลงแล้ว อยู่แถวนี้เพราะว่ามีน้ำนะคะ นี่ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลย ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะเพราะว่า ช่วงบ่ายเราต้องเดินทางกลับนะคะเราเดินมาไกลมากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันพอดีเลย
ข้างเลย
ทางแมงกิสูด